นี้เราก็มาดูตัวอย่างนะครับว่าข้อมูลที่ครูได้นำมาลงใน SPSS นะครับที่มาจากแบบสอบถามจริงๆเลยนะครับแล้วก็นะครับการกำหนดค่าตัวแปรจริงๆนะครับในการประมวลผลทางสถิติจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลจริงนะครับที่ครูได้ใช้นะครับในการเก็บแบบสอบถามจริงและก็นำมานะครับ compute นำมาคีย์ลงในนะครับโปรแกรม SPSS นะครับคราวนี้นะครับนิสิตจะเห็นว่านะครับตรงนี้นะครับ ครูก็เอาข้อมูลมาลงมากมายนะครับซึ่งอย่างเช่น sex เนี่ยนะครับมันก็จะมีเลข 1 2 3 ใช่ไหมครับ education ก็จะมี 1 2 3 stat นะฮะ status ก็จะมี 1 2 3 นะฮะซึ่งถ้าเราไม่กำหนดเลขเนี่ยว่า 1 2 3 คืออะไรโปรแกรมมันก็จะงงดังนั้นแล้วเราต้องมาที่ variable view นะครับสมมติเราเอาโปรแกรมลงเข้าไปทั้งหมดนะครับเราก็ต้องเข้ามาที่ตรงนี้ก่อน นะครับนี่ก็คือครูได้พิมพ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าแต่ละอันมันเป็นยังไงหน้าตามันคืออะไรนะครับอย่างเช่นว่านะครับนิสิตเอาแถวแรกมาลงตรงนี้ปุ๊บนะครับ ก็ต้องกำหนดให้มันนะครับอย่างเช่นอันนี้ครูก็กำหนดเลยว่านะครับเพศนะครับใช้คำว่า sex หรืออาจจะใช้ gender อย่างเงี้ยก็ได้นี่ครูเลือกเอาสั้นๆ นะครับประเภทนะครับแน่นอนมันเป็นเลขครูก็เลือก numeric ทั้งหมดเป็น numeric เกือบหมดนะครับยกเว้นบางอันนะครับที่มันจะไม่ใช่นะครับครูจะกดให้ดูนะครับตรงนี้นะฮะส่วนที่เราใช้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะใช้อยู่2อย่างคือ numeric กับ string นะครับความต่างคือ numeric เนี่ยหมายถึงเลขที่เป็นค่าของตัวเลขจริงๆแต่ว่า string ตัวเนี้ยมันจะหมายถึง text นะครับก็คือว่าง่ายๆคือข้อไหนที่นะฮะเป็นเหมือนความคิดเห็นเป็นคำถามปลายเปิดเช่นท่านรู้สึกอย่างไรนะครับความคิดเห็นข้อเสนอแนะแล้วให้เขาพิมพ์ยาวๆเนี่ยนะครับแล้วนิสิตต้องเอามาคีย์ลงในโปรแกรมนะครับนิสิตก็ต้องเลือกตรงนี้เป็น string แต่ของครูไม่มีนะครับครูใช้เป็น numeric ทั้งหมดนะครับเป็นคำถามปลายปิดทั้งหมดจะง่ายกว่า นะฮะเอานี้ y นะครับขนาดช่องนะครับอย่างเช่น sex เนี่ยนิสิตจะเห็นว่าครูเลือกไว้แค่1เพราะว่ามันมีค่าได้แค่1 2 3นะครับคือชายหญิงและอื่นๆแต่อย่างเช่น age เนี่ยนะครับครูกำหนดไว้2เพราะว่าถ้าเกิดครูกำหนด1เนี่ยคนที่จะมาทำแบบสอบถามครูได้ก็ต้องอายุตั้งแต่1ถึง9ขวบแค่นั้นถ้า10มันจะลงไม่ได้แล้วก็ต้องกำหนดไว้2หลักนะครับแต่แน่นอนเลยก็คือว่าไม่น่าจะมีเกิน99ปีเพราะว่าในแบบสอบถามครูตั้งไว้สูงสุดน่าจะแค่60ปีแค่นั้นเองนะครับคราวนี้ทศนิยมครูเลือก0เพราะว่าเพศก็มีแค่1 2 3ที่เรากำหนดไว้นะครับไม่มี 1.5 เพราะว่าอะไรนะครับดูสิเพศตัวแปรมันเป็นแบบไหนนะครับสเกลที่ครูสอนจำได้ไหม nominal scale นั่นเองนั่นคือแบบนามบัญญัติที่เป็นกลุ่มไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรมากหรือน้อยกว่ากันนะงั้นก็ต้องแยกเป็นกลุ่มนะครับเป็น category นะฮะ คราวนี้ครูก็ใส่ label ว่าตัวนี้หมายถึงเพศ นะและที่สำคัญตรงนี้เลยครับ value นะฮะนั่นคือเราต้องกำหนดว่า1 2 3คืออะไรนะฮะวิธีกำหนดง่ายๆเลยคือนะครับ กดเข้าไปตรงนี้สมมติว่าอันนี้มันว่างเปล่าอยู่นะครับสมมติว่างเปล่านะครับลบคูณลบก่อนนะครับ ลบไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวครูลองลบก่อนนะครับ สมมติเราอยากที่จะกำหนดนะครับเราก็กำหนดเลยนะครับ กดตรงนี้นะฮะเลือกเลยสมมุติ 1 หมายถึงชายเราก็เขียน value ให้ค่า 1 นะครับ แท็บลงมา label ใส่เลยครับ 1 คือชาย แล้วก็กด add นะครับ ถ้าพิมพ์ผิดก็กดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็กดนะฮะ change ก็ได้นะครับvalue นะครับครูเอาใหม่ 2 นะครับ 2 ก็เป็นเพศอะไรครับ หญิงนะครับ ก็กำหนดไว้เลยนะครับ 1 ชาย 2 หญิงก็ add เข้าไปนะครับ 3 นะครับ ก็คืออื่นๆ หรือไม่ระบุเพศก็ได้นะครับ ถ้าจะเอาออกก็กดแล้วก็ remove นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็นะครับโอเค แต่ถ้าจะเปลี่ยนอย่างเช่นหญิงแล้วก็ใส่เข้าไปพิมพ์พิมพ์พิมพ์หญิงอะไรหญิงแท้แล้วก็กด change ก็ได้ แต่ถ้าไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็กดโอเค เรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น value โปรแกรมก็จะรู้ว่า 1 หมายถึงชาย 2 หมายถึงหญิง 3 หมายถึงอื่นๆ missing ไม่ได้กำหนดไว้เพราะว่าเราจะเอานะครับแบบสอบถามที่มีการเติมตัวนี้ครบทั้งหมด ถ้าตัวไหนไม่มีครูคัดทิ้งตั้งแต่แรกนะครับ align คอลัมน์นี้ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ measure ก็เลือกเลยว่าตัวนี้เป็น nominal นะครับ แค่นี้เองถือว่าจบแล้วนะครับ ง่ายๆ เราก็ compute นะฮะทำตัวนี้ไปเรื่อยๆนะฮะทุกๆ อันอย่างเช่น status ก็สถานภาพครูก็ทำอย่างนี้นะครับ 1 2 3 มันกัน 1 โสด 2 สมรส 3 แยกกันอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะรู้ว่าต่างกันครับ